ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์ อยากให้เพื่อนเห็นต้องกดแชร์ และอยากดูคลิปต่อๆไปต้องกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านไปชมมหกรรมงานเกษตรที่วัดญาณนะครับ อยู่ใกล้ๆ Pattaya นี่เองนะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศ ตอนตอนเดินทางมาให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าถนนกว้างมากนะครับ แล้วก็ที่กว้างน่ะไม่ใช่ช่องรถนะครับ แต่เป็นช่อง อ่าจักรยานเนาะที่เขาตีเป็นสีเขียวขนาบข้างเส้นทางรถยนต์นะครับ จะเห็นว่า กว้างเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับการมาปั่นจักรยานมากนะครับ เหมือนถนนต่างประเทศเลยนะครับ หน้าวัดญาณก็จะมีแม่ค้าพ่อค้านะครับ ขายอาหารปลาแล้วก็ปล่อยปูปลาเต่าอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหน้าวัดญาณจะเป็นสระหรือว่าบึงขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่ข้างหน้าเนาะ เราก็จะเลยเข้าไปข้างในวัดญาณนะครับ วัดญาณก็เป็นวัด ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาอีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็หลายๆท่านที่มาเที่ยว Pattaya ก็จะมาเขาชีจันทร์มาชมวัดญาณนะครับ เป็นวัดขนาดใหญ่พื้นที่กว้างใหญ่นะครับ เราก็มาถึงศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ก็อยู่ บริเวณวัดญาณนะครับ เป็นส่วนพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ เราก็จะ พาทุกท่านชม แปลงเกษตรสาธิตก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆนะครับ หรือทุกท่านไปเดินชมการออกร้านของงานเกษตรนะครับ สิ่งแรกที่เดินเข้ามานะคะ ภายในงานเนาะ เราก็จะพาทุกท่านไปชมแปลงเกษตรสาธิตก่อนนะครับ ก่อนจะพาเพื่อนๆเดินชม การออกร้านงานเกษตรนะครับ ก็จะเดี๋ยวทำเป็นสองคลิปเนาะ คลิปที่สองก็เดี๋ยวจะพาชม ตลาดต้นไม้หรืองานเกษตรนะครับ พาดูต่างๆเนาะ คลิปนี้ขอพาไปชมงานเกษตรสาธิตที่เขาปลูกไว้ ก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า สิ่งแรกเลยเป็น นาข้าวนะครับ เป็นข้าวหอมปทุมนะครับ กำลังออกรวงเลย ก็ ไปดูเม็ดข้าวอุดมสมบูรณ์มากครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จัดให้ประชาชนให้คนที่มาเที่ยวงานได้ถ่ายรูปแบบสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับก็มาแปลงเกษตรธรรมชาตินะครับ เป็นทดลองปลูกพืชระยะสั้นเนาะ ก็เพิ่งตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เพิ่งเห็นว่า เอ้ย แถวแถววัดญาณนะครับ หรือใกล้ๆพัทยานี่เองนะครับ ปลูกพืชแบบเป็นพืชเมืองหนาวได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับสวยแบบเหมือนเมืองหนาว แต่ก็แต่ก็แต่ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับ ก็ตื่นตาตื่นใจมากนะครับ แล้วก็มีไม้ดอกให้ให้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ไปถ่ายรูปกันเนาะ ตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงนะครับ แดดก็ร้อนมาก แต่ผู้คนก็ไม่ท้อไม่ถอยกันนะครับ ก็ยัง มาถ่ายรูปกันกลางแดดเลยนะครับ เพราะว่าเราเดินทางมาก็เที่ยงตรงพอดีนะครับ เนี่ยครับจะพามาดูกระหล่ำนะครับ กระหล่ำเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าทางภาคเหนือเนาะปลูกดอกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนะครับ เนี่ยมาดูตรงพัทยาแล้วกันนะครับ ตรงสาธิตการเกษตรนะครับ ดูเขาปลูกครับลูกใหญ่มาก ดูสวยมากนะครับ คือตอนนี้มันแดดเนาะ แต่ก็ ใบเขาก็จะจะจะอ่อนแรงลงหน่อย เพราะว่าแดดมันแรงไงครับ ก็จะเห็นว่า ไม่สดชื่นเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเป็นตอนเช้าๆน่าจะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าจะอุ้มน้ำค้างเนาะ แล้วก็อุ้มน้ำเวลารดน้ำเนาะ อู้ดอกใหญ่มาก แล้วก็แน่นมากเลยนะครับ คือที่สำคัญก็คือพืชเกษตรพวกนี้เขาสาธิตปลูกกลางแจ้งเลยนะครับ ไม่ได้แบบ มี แสลงไม่ได้มีเต็นท์บังแดดให้กับพืชเลยนะครับ ก็คือปลูกแบบเป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ก็เป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้ก็ ปลูกเป็นแปลงไว้ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ แดดแรงมาก นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มางานเกษตรของวัดญาณเนาะ เพราะว่า เคยได้ยินแต่เขาพูดแต่ ไม่เคยมาสักทีพอมาเห็นจริงๆ เออ น่าเดินมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามีแปลงเกษตรสาธิตให้ดู เพราะทีแรกเราก็คิดว่าเป็นงานเกษตรก็คือเอาของมาขาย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 นะ ของเกษตรมาขายอย่างเดียวนะครับ แต่พอมาถึงแล้วตื่นตาตื่นใจมากนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นฟักนะครับ ฟักแบบ ระโตงระเตง <laughs> เยอะมากทีเดียวเลยนะครับ คือเขาปล่อยไว้ กว่าจะได้จัดงานเนาะ ก็ดูลักษณะแล้วเขาก็น่าจะแก่แล้ว ใบเบยเขาเริ่มจะเหี่ยวแล้ว แต่ลูกเขาแบบน่าจะแก่แล้วล่ะครับ ห้อยแบบสวยงามเนาะ แล้วก็มีแปลงถั่วนะครับ ให้เห็นสาธิตให้เห็นเลย เห็นจริงๆจังๆเลยนะครับว่า Pattaya ก็สามารถปรับดินปลูกพืชให้สวยงามได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งแปลงนะครับที่แบบว่า สีสัน แดงแจ๊ด ดกมากนะครับ เป็นพริกขี้หนูดูสิครับเขาปลูกทั้งสวนเลยนะครับ เป็นพริกขี้หนูดกมากๆ ต้นเตี้ยๆเนาะ แล้วก็ลูกเยอะมากนะครับ อดไม่ได้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับว่า การเกษตรเนี่ย มันดูแล้วมันมีความสุขจริงๆนะครับ พืชนี้ก็มีหลายๆแปลงเลยนะครับ เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านชม บางอย่างบางช่วงท่านนะครับ นี่ก็เป็นเป็นดอกไม้นะครับ เป็นดอกไม้ที่ขึ้นต้นเป็นช่อออกไปเนาะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราก็ เพิ่งรู้จักชื่อเขาเหมือนกันเนาะ ก็เป็นช่อว่าจะเป็นสีขาวชมพูสีแดง คนก็เดินตามร่องไปถ่ายรูปนะครับ มีสีผสมก็สวยงามเลยนะครับ นี่ก็เป็นแปลงสุดท้ายเนาะที่นำมาให้ดู ปีหน้านะครับ คงจะไม่พลาดอีกเหมือนกันนะ ก็คิดว่าอาจจะเป็น สิ่งที่ต้องไปให้ได้นะ ในงานเกษตร มหกรรมเกษตร หรือว่ากิจกรรมงานเกษตรของ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมนะครับ วัดญาณเนาะ ซึ่งเป็น พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ที่ท่าน ทรงห่วงใยประชาชนประชากรที่อยู่แถบแถวนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ดินมันจะเปรี้ยวจะเค็มเนาะ ก็ท่านก็ได้ดำริให้มีการพัฒนาดินก็เลยเป็นการสาธิตแปลงเกษตรให้ชาวบ้านสามารถปลูกเกษตรทำเกษตรได้ พอมีพอเพียงพอกิน ได้นะครับ นี่ก็เป็น งานที่ จัดได้ยิ่งใหญ่ทีเดียวเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ